จดชอข้อหนาขอบค่อนข้างหนากว่าทุกรุ่นเลยนะ นานๆจะเห็นวัดระฆังทำองค์หนาที
อืม
นะครับ มีความหนา สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มนะฮะ ก็มารับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับผมที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมผมก็เอาใบจองมารับพระนะครับ เดี๋ยวไงเพื่อนๆตามมาเลยนะครับผม นี่หนุ่มก็มาถึงจุดรับบัตรคิวนะครับเดี๋ยวหนุ่มจะนำบัตรคิวไปให้เจ้าหน้าที่นะครับผมครับวันนี้วันนี้ได้คิวถึงวันนี้เอ่อคนเข้ามารับกันไปหมดแล้วหนุ่มก็เลยวันนี้หนุ่มมาวันพุธเพราะว่าเนื่องจากวันแรกอ่ะคนเยอะตั้งแต่วันที่สิบสิงหาแล้วแต่หนุ่มมาตั้งใจมาวันพุธเพราะว่าหนุ่มเอ่ออยากมาคิวแบบสบายๆนะนี่หนุ่มมาก็ประมาณเอ่อบ่ายโมงจะบ่ายโมงแล้วนะครับได้คิวหนึ่งโอเคพอหลวงพี่ก็มาดูคิวให้นะครับ แล้วก็จะให้ไปรับที่จุดต่อไปนะครับผมครับผมสองครับสองสี่หกแปดสิบยี่สิบจดชอข้อหนาขอบค่อนข้างหนากว่าทุกรุ่นเลยนะ นานๆจะเห็นวัดระฆังทำองค์หนาที
อืม
นะครับ มีความหนา เนื้อยังมีความฉ่ำความเย็นอยู่ โอเค ขอบคุณครับพี่
คลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำพิมพ์ต่างๆของรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ มาชี้จุดตำหนิให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับผมถือเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ ในรุ่นร้อยห้าอนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนี้นะครับ มีเนื้อผงทั้งหมด ห้า พิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์นิยม พิมพ์เจดีย์ พิมพ์บัวตูม พิมพ์ฐานแซม และพิมพ์ปกโพนะครับ รวมเป็นทั้งหมด ห้า พิมพ์ และผมจะนำเนื้อมวลสารใหม่กับเนื้อมวลสารเก่านะครับ เนื้อมวลสารใหม่ก็คือรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี กับเนื้อมวลสารเก่า รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีที่จัดสร้างในปีสามเจ็ดนะครับผมสองห้าสามเจ็ดนะครับในปีจัดสร้างนำมาเปรียบเทียบเนื้อให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปหน้านะครับ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาบุญญาณบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษีอวยพรให้ลูกค้า เอฟ ซี ของผมทุกท่าน และ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมช่อง YouTube ของผม จงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนตลอดกาลนานเทอญสาธุ